ข้าออกจะไม่ดื้อไม่ซนขนาดนี้
เจ้าเนี่ยตัวดื้อเลย เจ้ารู้ตัวไหมว่าเจ้าดื้อ
อย่าเลย ข้าไม่รู้ตัวข้าสูงกว่าเจ้าไม่กี่เซนเอง
ข้าสูงกว่าเจ้า เจ้าเอาคำไหนมาพูดว่าเจ้าสูงกว่าข้า ไหนลองพูดมาสิ
ข้าบอกว่าข้าสูงว่าว่า
สูงอะไร
ข้าสูงแล้วเนี่ยเนี่ยเนี่ย
มันไม่ได้สูง เจ้าแค่บิน ข้าก็ทำได้เหมือนกันแหละ
เฮ้ยขี้โกงนี่หว่า
เจ้าขี้โกงก่อนไม่ใช่เหรอ
ข้าเปล่านะเออ
เจ้าเลิกพยายามดีกว่านะ
ก็ได้
ลง ลงมา
เออจะทำแรง
เสา
โอ๊ะ
และสัตว์โอ้
ท่านลงแรงไปหน่อยนะ
พลังเวทที่นี่มันชอบทำร้ายข้านิดหน่อย ก็เลยลงโจทย์ได้ไม่ดี ดูแลพวกเขาให้ดีหน่อย ในวันเสาร์นี้ข้าหวังว่าข้าจะไม่เสียใครไปแล้วกัน
ฮะ
หมายความว่าไงกันน่ะนั่นเด็กผู้หญิงคนนั้นนี่
ข้าไม่รู้
นั่นสิ
เอ๊ะ เอ๊ะ
เด็กผู้หญิงคนนั้นน่ะ
มันใช่ใช่ไหม
อะไร เจ้าทำอะไร
กอดหน่อย
ฮะ
กอดหน่อย
ใจข้ากอดเจ้าทำไม ข้าต้องกอดเจ้าเหรอวันนี้ข้าไม่รู้ว่าการกอดมันเป็นยังไง ข้าไม่เคยได้กอดใครมาก่อน
ก็แค่กอด
อ่า
เอ๋อ
ท่านทำอะไรกัน
แกล้งบ้าแล้ว
เก่งว่า
นี่ข้าไปฝึกท่านี้มาด้วยแหละ ท่าที่เจ้าเคยทำเมื่อกี้น่ะ นี่ ข้าทำได้แล้ว
<gasps> เย้ว้า
ว้า นี่เจ้าทำอะไรเนี่ย
กอด